ในการนอนของเด็กนะครับ ในวัย สองถึงสาม เดือนเนี่ยเราก็สามารถเริ่มฝึกให้เขานอนเองได้แล้วนะครับ ก็ พาเขามายังที่นอนของเขานะครับ ปิดไฟนะครับให้สลัว ลดเสียงรบกวน แล้วก็ดำเนินการนะครับ จับเขานอนนะครับ ก็ต้องดูก่อนว่าถ้าเขาร้องเนี่ยแรกๆอาจจะจะต้องอุ้มอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าร้องหนักนะครับ แต่ว่าพยายามปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มจะชินแล้วเขาจะเริ่มจะรู้ อย่าง ของผมเนี่ยครับ ลูกผมตอนนี้ก็จะไม่ค่อยร้องแหละ แต่ว่าก็ต้องคอยนอน คอยจับมือแล้วก็อยู่ข้างๆเขานะครับ เมื่อเขาตื่นมาหรือจะลืมตาหรือจะตื่นเขาจะเห็นเราอยู่นะครับ เขาจะ ไม่ร้องนะครับ แล้วเขาก็จะหลับต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับ ผมเองก็กว่าจะ ให้เขานอน ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังต้องจับมืออยู่นะครับ มันก็จะใช้เวลาพอสมควร แต่ต่อไปก็อาจจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะสามารถทำให้ลูกเรานะครับ นอนได้ยาวขึ้น เมื่อ อายุ มากขึ้นนะครับ สักสี่เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ลูกผมก็คือกลางคืนก็จะตื่นมาหนึ่งครั้งนะครับ ตื่นมากินนมหนึ่งครั้ง แต่ว่าก็ เราก็สามารถให้เขากินนมได้ แล้วก็นอน หลับต่อไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องกล่อมเขา เขาก็สามารถนอนเองได้ ตรงนี้ก็เป็น เทคนิคนะครับ หรือ หรือวิธีการให้ลูกนอนเองนะครับ เป็นการฝึกลูกนอนเองนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าลูกใครนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถฝึกกันได้นะครับ ที่สำคัญก็คือปิดไฟนะครับ ให้สลัวหรือมืดนะครับ ลดเสียงรบกวนครับ แล้วก็ให้เขานอนในห้องนอนหรือที่นอนเขาประจำนะครับ เขาจะคุ้นเคยและสามารถหลับเองได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ หรือวิธีการนะครับ ก็นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันนะครับ